Yo what's up วันนี้ก็มาพบกับวาวากันอีกแล้ว เราก็จะมาทำ one day vlog ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิชวาวานะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้า เราก็มีเรียนประมาณแปดโมง ก่อนอื่นต้องไปอาบน้ำกันก่อน แล้วก็แต่งตัวไปกันเลย
ไปเรียนกัน อุ้ย แล้วก็ส่องกระจกนิดนึง แต่งตัวเรียบร้อยยังนะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไฮตอนนี้เราก็รอรถราง รอรถรางก็เหมือนรอเธอมารับ เอ้ย รถรางก็มาแล้วทุกคนขออภัยในความที่ไม่ได้ถ่าย แล้วก็มาถึงที่อาคารเรียนแล้ว
นู่นทางนู้น
หาห้องไปเข้าเรียนค่ะ แล้วก็อุ๊ย เจอพอดีเปิดประตูปุ๊บปุ๊บปรึ๊บเปิดเสร็จ อาจารย์ก็กำลังสอนอยู่เพราะว่าเข้าสายนะทุกคน ใช่ อันนี้ก็คือวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินเด้อ เราก็เรียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็คือเราต้องมารอรถราง เพราะว่าเราไม่มีจักรยานให้ปั่นตอนนี้ แล้วก็คนเยอะมาก คนเพิ่งเลิกเรียนกันโคตรเยอะ แล้วก็เราก็ต้องรอทักทายเพื่อน อุ้ย คนเยอะค่ะ รถก็เต็มค่ะ อุ้ย อัดแน่นเหมือนปลากระป๋องแน่รอบนี้ นี่คือร้านข้าวมุสลิมนะคะ แล้วก็รอกินค่ะ อุ๊ย น่ากินมาก แล้วก็เราก็มาขับรถเล่นกับเพื่อนๆนะ นี่ก็คืออ่างสกลนะคะ ทุกคนที่เห็นเป็นแอ่งน้ำ ก็คืออ่างสกลเราไปที่เซเว่นกัน อุ๊ย เจอลิซ่าด้วย ลิซ่ามาทำอะไรที่เซเว่นนะ อันนี้ก็คือทางเข้ามอนะทุกคน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนครเด้อ อุ๊ย เนี่ยคือป้อมยามค่ะ เนี่ยคือผ่านมาอ่างสกลอีกแล้ว ก็คือเป็นที่พักแรงใจของนิสิตที่นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะทุกคนไปเรียนต่อเด้อ ไปเรียนอังกฤษค่ะ อุ๊ย กับก่อนที่จะไปเราก็แวะซื้อนมก่อนนะ ที่ข้างล่างหอก็คือตู้เซเว่นนั่นเอง รอรับค่ะ อุ๊ย ได้มาแล้วนะ แลคตาซอยแต่เขาไม่ได้จ่ายนะ <laughs> มาที่ลานจอดจักรยานนะทุกคน เพื่อมากับจักรยานคู่ใจแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยค่ะ
ไป
<laughs> ดูฟังฟังฟัง
เรียนอังกฤษนะจ๊ะ
โอ้โห ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรเนี่ย เราก็เข้ามาทางเข้าแล้วนะทุกคน เข้าไปเรียนกัน โอ้โห หลบหลุมหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดินเข้าไปในตึกค่ะ แล้วก็บังเอิญเจอเพื่อน my friends เจอ โอ้โห แล้วก็เดินไปด้วยกันนี่ก็คือร้านน้ำนะทุกคน ร้านน้ำรถก็คือทุกคนจะมากินที่นี่ แล้วก็เราก็ขึ้นไปต่อนะทุกคน ไม่รอช้า เพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้ว เรียน English ค่ะ โอ้โห นี่ก็คือคนเวียดนามเขามาแลกเปลี่ยนนะคะทุกคน คนข้างหน้า เรียนเสร็จแล้วก็เปิดประตูออกไปเลยค่ะ อย่างรวดเร็ว พอเข้าก็เข้าช้า พอออกนี่ออกรวดเร็วมาก นี่ก็คือเราก็จะกลับแล้วทุกคน เสียหายอีกแล้วค่ะ เราก็เดินทางที่จะไปเอาจักรยานกัน
เราก็รีบปั่นจักรยานเพื่อจะไปเรียนวิชาต่อไปนะทุกคน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย อุ้ย ไปต่อกันค่ะ ก็คือเปลี่ยนรองเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปเรียนต่อ อุ้ยจะไอเนี่ยคือเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อไปเรียนจ็อกกิ้งนะทุกคนประมาณห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง
เราก็เดินทางไปซื้อปั่นจักรยานไปซื้อ ของกินในตลาดนะคะ อุ้ย
ที่นี่คือที่เดียวที่เป็นร้านมุสลิมนะทุกคน ก็คือมีอย่างที่เห็นเลย ก็คือเราจะได้เป็นไข่นกกระทากับน้ำอ้อยอร่อยมาก สิบบาทเองค่ะ แล้วก็เราก็ไปเรียนต่อ มาเรียนที่อาคาร สิบสี่ มารออาจารย์ก่อน อาจารย์ยังไม่มาเลย รีบเกิน อาจารย์บอกว่าให้เราวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคน แต่ว่าเราก็เดิน
นี่ก็คือเครื่องหมายราชการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะทุกคน คือเป็นพระพิรุณนั่นเอง
ทุกคนก็จะมาสักการะที่นี่นะทุกคน เพราะว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พอเราเรียนเสร็จปุ๊บ เราก็มากินปิ้งย่างเด้อ เนื้อยั่วๆค่ะ แล้วก็กับขนมจีน แล้วก็ผักนะ อร่อยมากทุกคน แล้วก็ก่อนกลับนะทุกคน เราก็มาแวะเล่นกระต่ายกันก่อน กระต่ายคือแบบน่ารักมาก ขนฟูฟู แต่ว่ามันดุหน่อยนิดนึง โอ้ย สีขาวน่ารักมาก นึกว่าตุ๊กตาค่ะ
กลับมาแล้วเจอกับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็เราก็ต้องไปอาบน้ำ แล้วก็เข้านอนกัน เพราะว่าตอนนี้ก็คือห้าทุ่มแล้วค่ะ ไปอาบน้ำกัน
ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราก็กำลังจะนอนแล้ว ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะทุกคน ขอให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อ แล้วก็บ๊ายบาย ฝันดีนะทุกคน